จากเพียงแค่ตำนาน สู่ความโกลาหลที่แท้จริง เมื่ออรุณเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีต้องเผชิญกับอดีตที่เป็นดังฝันร้าย กับการต้องสูญเสียน้องชายไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติในวัยเด็ก ในมหานครที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ฝันร้ายนั้นยังไม่ได้จางหายไปไหน แต่ในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อตัวของเขานั้นต้องไขปริศนาถึงเหตุอันน่าสยดสยองนี้ ไปพร้อมๆกับเหล่าผองเพื่อนเอเลี่ยนสุดป่วน น้องสาวสุดปั่น และเพื่อนสมัยเด็กที่เปรียบเหมือนรักแรก
นี่มันยุ่งนะ
แต่มันจะมีแค่นั้นจริงๆเหรอ และเพื่อไขปริศนาต่างๆ และช่วยผู้คนจากเหล่าวิญญาณชั่วร้าย เขาต้องขอความช่วยเหลือจากเด็กสาวร่างทรงวัยเพียง สิบหก ปี ถ้านายตายที่นั่น นายจะไม่มีวันได้กลับมา พบกับฉากบู๊สุดมัน ความฮาไม่มีสะดุด กับความสยองที่จะไม่มีวันลืมเลือน